ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ ถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญา ก็ให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้า ผู้ทรงโปรดประทานแก่คนทั้งปวง ด้วยพระกรุณาและไม่ได้ทรงตำหนิ และผู้นั้นจะได้รับสิ่งที่ทูลขอ พระเจ้าพระบิดา ผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยสติปัญญา พระองค์ทรงเห็นและทรงรู้ทุกสิ่ง พระองค์คือแหล่งแห่งปัญญาอันแท้จริง วันนี้ข้าพระองค์ยืนอยู่ตรงทางแยกที่ต้องตัดสินใจในสิ่งที่สำคัญ ข้าพระองค์รู้สึกสับสนและไม่แน่ใจ ข้าพระองค์ทูลขอสติปัญญาจากพระองค์ ขอทรงประทานความกระจ่างแจ้งท่ามกลางความสับสน ขอทรงนำทางข้าพระองค์ด้วยแสงสว่างของพระองค์ ขอทรงเปิดดวงตาของข้าพระองค์ให้เห็น ขอทรงเปิดหูข้าพระองค์ให้ได้ยินเสียงของพระองค์ ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์มองเห็นอย่างชัดเจน ให้ข้าพระองค์คิดอย่างรอบคอบ รับฟังอย่างเปิดใจ และตัดสินใจเลือกอย่างกล้าหาญ ขอทรงปกป้องข้าพระองค์จากการตัดสินใจด้วยอารมณ์ จากความกลัว จากความเห็นแก่ตัว ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ตัดสินใจด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ และจิตใจที่แสวงหาพระประสงค์ของพระองค์ ข้าพระองค์เชื่อว่า พระองค์จะเป็นผู้นำทาง จะเป็นผู้เปิดประตูที่ถูกต้องแก่ข้าพระองค์ ขอให้ข้าพระองค์มีจิตใจที่สงบ มีความอดทนรอคอยการทรงนำของพระองค์ และมีความกล้าที่จะก้าวไปตามทางที่พระองค์ทรงนำ ขอบคุณสำหรับพระสัญญาว่าจะประทานปัญญาแก่ผู้ที่ทูลขออย่างจริงใจ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ กดหนึ่ง